สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ข้าวทิพย์จะมาทำผมทรงรับปริญญาให้ดูนะคะ ทรงฮอตทรงมีทรงอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะหวีผมก่อน เคลียร์ผมค่ะ แต่วันจริงอะเราผมสีดำนะ วันนี้คงทำผมดำให้ทุกคนไม่ได้จริงๆ แล้วเราก็นี่ค่ะแสกกลางอย่างนี้ แล้วเราก็ใช้หวีตักผมขึ้นมาช่อหน้านะคะ แล้วก็หวีไว้หนึ่งทีค่ะ แล้วเราก็ทำการแบ่งผมเป็นสามส่วน หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ แล้วเราก็ใช้ถักเปียนูนค่ะ ขวาซ้อนไปกลาง แล้วก็เอาซ้ายหยิบซ้ายมาค่ะ ซ้อนมากลางนะคะ แล้วก็เอาอันกลางเมื่อกี้มันไปอยู่ขวาแล้วใช่ปะ แล้วก็เอามาไปซ้อนไปกลาง แล้วจากนั้นนะคะ เราก็หยิบผมไปค่ะ เก็บค่อยๆเก็บผมไปนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ เก็บผมทั้งสองฝั่งนะคะ ทรงนี้ ค่อยๆเก็บไป ไม่ต้องทำบ่อยๆค่ะ ถ้าทำบ่อยๆแล้วมันจะชินไปเอง จะเก็บไปเองค่ะ ดึงแน่นๆเลยนะ เดี๋ยวมันจะหลุด ถ้าคนมีลูกผมเยอะๆ เนี่ย เมื่อถึงประมาณนึงนะคะ เราก็จะไม่เก็บผมทางนี้แล้ว เราเก็บแต่ข้างนี้ ข้างนี้เราก็จะเก็บแค่หลัง ยังไงอะ ตรงหูแค่นี้พอค่ะ เราก็ถักเปียธรรมดาไปเลยค่ะ แต่ก็ยังซ้อนอยู่นะ ลงไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย จากนั้นเราก็จะมาฉีกผมค่ะ ฉีกผมให้มันดูใหญ่ๆ ก็จะสวยนะคะ โดยการเว้นคู่หน้าไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะหลุด แล้วก็ไปฉีกคู่หลังเลย เทคนิคนะคะ ก็คือฉีกริมๆค่ะ มันจะได้ดูใหญ่ๆ ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยนะ นี่ฉีกแล้ว แล้วก็มานี่ฉีกเลย แค่นี้ได้อย่างนี้เราก็ใช้ยางดีกว่าค่ะ ใช้ยางสีดำนะคะ แล้วเราก็ไปทำอีกข้างเหมือนกันเลยค่ะ ข้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เดี๋ยวหันหลังให้ดูนะคะ ว่าจะเก็บข้างหลังยังไง ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเก็บกัน เมื่อถักเปียเสร็จรอบทั้งสองข้างแล้วนะคะ เก็บผมเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการเก็บรายละเอียดข้างหน้า โดยการใช้สเปรย์ค่ะ ฉีดเลย แล้วก็ใช้หวีตัวนี้นะคะช่วย ถ้าใครอยากให้เปียมันตั้งๆแล้วก็ใช้หวีช่วยงัดขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ ก็ทัดหูไปต้องเห็นหูเนาะ อย่างนี้ ก็จะดูแบบเป็นเปียน่ารักน่ารักไม่แก่นะคะ ส่วนผมด้านล่างนะคะเราจะมาทำการม้วนกันค่ะ แต่ผมสองข้างนะคะชุดนี้ก็ตามที่ต้องเลยแล้วก็ใช้เครื่องทำผมโดยใช้ความร้อนสองร้อยองศาแล้วก็ไปเส้นไหนนะคะ ยังน้ำตรงนี้ก็ลูกมาต้องมีข้อมือ บิดบิดบิดตัวสุดท้ายนะคะแค่อะไรอย่างนี้ นี่อะไรเรา ทำสองข้างเลยค่ะ ถ้าจะใส่คุยถ่ายแล้วข้อจริงแล้วจะไม่ใส่พอเนาะมันบากอะมันแน่นดูไม่ใช่ไหมหรอกทั้งวันไง นี่อะไรชุบ ถ้าจะก็อะไรนะชุบ หมุนค่ะพี่ข้อค่ะเนี่ยนี่ก็อีกข้างนะคะ นี่เรียว แค่เสร็จแล้วสองข้างรอให้มันอยู่ตัวค่ะแล้วก็ใช้สเปรย์ใช้สเปรย์ค่ะอัดเข้าไปอีก ฉีดไกลๆตัวนิดนึง ที่แนะนำเป็นสเปรย์อย่างนี้นะคะเพราะมันเป็นสเปรย์แบบฝุ่นค่ะมันจะไม่ทำให้ผมดูดูปริดูอะไรนะดูเปียกแบบคนสมัยก่อนอะ รอให้มันสเปรย์เสร็จตัวนะคะแล้วเราค่อยมาคลายผม เนี่ยก็จะดูแบบไม่เปียกนะคะนี่อัดไปตั้งเยอะนะ ก็ได้ประมาณนี้ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับมหาลัยที่สามารถปล่อยผมได้นะคะส่วนสำหรับมหาวิทยาลัยไหนที่ไม่สามารถปล่อยผมได้เดี๋ยวข้าวทิพย์จะมาทำให้ดูอีกวิดีโอหนึ่งนะคะส่วนสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะถ้ามีคำแนะนำหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยนะคะข้าวทิพย์ตอบทุกคำถามแน่นอนค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะบ๊ายบาย